เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้มาอยู่กับผมรายการ Rabbit อีกเช่นเคยนะครับผม จริงๆ ผมเปลี่ยนชื่อนะจาก iZESUSlive กลายเป็น Rabbit นะครับ เป็นชื่ออย่างทางการนะฮะ Rabbit Channel นะครับผม ตอนนี้มาอยู่กับเกม Genshin Impact นะครับผมก็จริงๆมันมีกิจกรรมมาใหม่นะ เมื่อ
風を見てくる。
วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผม แต่ผมยังไม่ได้อัดคลิปยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะ
行くなら俺を呼べ。
เพราะว่าผมลืมเดี๋ยวผม เล่นติดจัดนะฮะ ลืมอัดคลิปนิสัยเสียมาก นะฮะ ก็กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมเล่นแร่แปรธาตุนะครับผม เล่นแร่แปรธาตุนะเสาร์นี้ ซึ่งเรา จะได้ของรางวัลนะฮะ ในการใช้เลสซิ่งนะฮะ 40 อันนะฮะ เพื่อปลดนะครับผม เปิดหีบสมบัตินะฮะ ได้สมุดอัพเลเวลขั้น 4 กับสมุดอัพเลเวลขั้น 3 ดาวนะฮะ แล้วก็ได้ความประทับใจของตัวละคร แล้วก็ได้ EP 200 EP นะ ซึ่งผมว่า มันคุ้มไหมเหรอ ผมว่ามันมองก็ไม่ค่อยน่าคุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าผมมองว่ามันจะคุ้มสำหรับคนที่ขาดแคลนสมุดนะฮะ อัพตัวละครนั่นเองนะ ก็มันมีการได้รับรางวัลตรงนี้อีกนะครับผม ก็จะได้ ถ้าเราไม่ใช้เรซิ่งนั้นเปิดนะ ไม่ได้เอาเรซิ่งไปเปิดไอ้ 40 เรซิ่งเนี่ยไปเปิดไอ้รับของรางวัลนะฮะ แล้วก็จะได้เรซิ่งฟรีๆนะฮะ จากกิจกรรมนี้คือ 300 เรซิ่งนะผม แค่เราทำ quest พวกนี้ให้เสร็จ แล้วเรามีได้พวก เงินนะฮะผม แล้วก็หิน อัพอาวุธนะฮะ แล้วก็หินอัพตัวละครนะฮะ แล้วก็เราก็มีได้สมุด มีการได้สมุดด้วยนะครับผม ถ้าเราทำหมดนะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ลงกิจกรรมใหม่ให้ดูแล้วกันนะ เวลาที่ของผมก็ 2 ที 33 ไป ผมไปเล่นกันดีกว่า จะทำทาอะไรเนี่ย เล่นอยู่แล้ว กดเริ่มดิ ไปเลย หมาเห่า บ้านผมหมาเห่า ไม่นะ ตอนนี้เราเข้าโลกของเพื่อนมาแล้ว การเตรียมการนะฮะ ภายในอีก 4 3 2 1 มันก็จะเกิดนะครับผม อ้าว ยังต้องนับอีกกันเนี่ย มันแล้วก็จะเกิดนะ ให้เราตีมันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามีธาตุแต่ละธาตุ drop ลงมาทางพื้นนะฮะ เราเก็บนะ หลายคนคงรู้วิธีการเล่นแล้วแหละ เพราะว่ามันก็ 4 วันแล้วนะ กิจกรรมนี้มี เพียงแค่อาทิตย์เดียวนะ มาทีนี้มันก็ออกแล้ว อย่า เราตีไปเลยฮะ ตีไปไม่ต้องเกรงใจ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะมี drop เอ้า เมื่อกี้ผมว่าผมไปเก็บแล้วนะ แต่มันหายไปไหน งง เห็นป่ะครับ พวกมันมี drop เยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราจะทำการปีนไปเก็บก่อน เอ้ย ปีนดิ ติดแล้ววะน่ะ <coughs> มันมีนับเวลาถอยหลังด้วยนะ เนี่ยฮะ มันก็จะ drop อย่างนี้ ถ้าเราเก็บซ้ำมันก็จะ drop ตกนะฮะ อันท่าที่ไม่เหมือนกัน เราสามารถเก็บได้ท่าที่เหมือนกันได้แค่3ครั้งนะครับผม ถ้าเราเก็บท่าไม่เหมือนกันจะนี่ฮะ ท่าที่เราเก็บก่อนอันนี้จะตกนะครับผม ไป แล้วเราก็ไปใส่เนี่ยฮะ แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมคงช่วยเพื่อนตีก่อน อย่า overload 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 ไม่มีท่าน้ำมาตีในเกาะ ผมเบื่อมากเลยฮะ เบื่อไอ้เกาะพวกนี้มาก ตอนนี้อนุธาตุไฟเรา มัน drop นะฮะ เก็บก่อน เก็บก่อน จะไป ใส่ด้วยฮะ โอ้โห สาวอยู่ข้างบน มา ใส่เดี๋ยวไปก่อน โกเลม ตอนนี้โกเลมกับมอนหินก็เกิดนะ ตีไปฮะ ตีไปฮะ
ありゃ、弦が切れ。影のカラスが。
เอื้อ เดี๋ยวนะ อย่าตบผม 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 แปลงร่างก่อน สแตน นะ สแตนหมาป่าเรา ตบไปนะครับผม
散財の名に。
ตีไป ตีไป โอเค กระตายละ กระตายละ ตายไปครับ ตายไป ตายไป มันเกิดอีกแล้ว ตอนนี้อนุธาตุไฟฟ้ามันก็เริ่มดับ นะฮะ เราเดินเก็บก่อน เฮ้ย อย่ามา อย่ามายุ่งกับกู อ้าว <laughs> เพื่อนแปลธาตุสำเร็จนะฮะ พลังงานเต็มเปี่ยมนะ ใช้เวลาในการแปลธาตุ3 4 4 5 4 8 นะ ช้ากว่าเดิมอีก <laughs> ผมไม่มีเป้าหมายเลย ดูดิ แย่มาก ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะกดเรซิ่งให้ดูด้วยกัน เอ๊ะ ไม่เอาเดี๋ยวผมไม่กดให้ดีกว่า เปลืองเรซิ่งผม <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวผมขอเอาห้องก่อน โอเคนะ ก็ลงไปประมาณนี้ได้สำหรับกิจกรรมใหม่ มันอยู่แค่1อาทิตย์นะ ก็ถ้าใคร ยังเก็บไม่ครบหรือ ยังเล่นไม่ครบเนี่ย เพื่อจะเอา gem นะฮะ ไพมอน gem หรือใครที่ต้องการ สมุดอัพเลเวลตัวละครนะ ก็มาเล่นกิจกรรมนี้กันได้นะ เปิดถึงวันอาทิตย์นี้ก็คือ1อาทิตย์นะครับผม เพราะมันเปิดตั้งแต่วันอาทิตย์ที่แล้วนะครับผม ตอนนี้คือที่ผมอัดนี่คืออยู่วันที่วันพฤหัสนะ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ใครที่ ชอบนะฮะ หรือไม่ชอบนะฮะ ก็ <laughs> อย่ากด dislike ให้ผมเลยนะฮะ สำหรับคนที่ชอบก็กดไลค์ให้ผมเลยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะ และอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สำหรับช่องแรปเบลวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้ะ